จะแบบเฮ้ยมันยังไม่ใช่มันยังไม่ถึงเวลาดื้อไงคือแบบ
อืม
ต้องขอแบบเวลาของตัวเองแบบได้ตัวเองได้แบบพิสูจน์จนถึงที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
เออ
ค่อยว่ากันคือ
เออ
คือเขาจะเป็นอืมเขาเป็น
เราเป็นคนแบบนั้น
เชื่อตัวเองก่อน
คนอย่างนั้นแต่เราจะเด็ดขาด
เขาจะเป็นโอ้หักอย่างนี้เลยคือไม่นั่นก็คือแบบเลิก
เออคือแบบว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่หักเลยอะไร
เออเป็นคนใจแข็ง
ไม่ให้โอกาส
เงี้ย
มากไม่
เลยเหรอ
ไม่เดินหน้าต่ออย่าง
เหรอ
เออจริงๆไม่เคยเหลียว
เดียว
เดินหน้าเหยียบมันไปเลย
จริงๆจริงๆแต่ว่าเป็นเพื่อนกันได้กับทุกคนคือแบบว่าด้วยจากกันด้วยดีกับทุกคนแต่ว่า
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
คือมองอะไรด้วยความเป็นจริงไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือแบบว่ายื้อ
อืม
เออ
ล้างฉุดล้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเพื่อนมีความสุขได้แล้วคือแบบ
ใช่ อืม
เจ็บตอนนี้ไปเลยแล้วก็เดินหน้าต่ออะไรเงี้ยนี่ไม่ยอมเราก็โกรธไง
อืม อืม
โกรธ
แบบเอ๊ะ
อืมอืมอืม
โกรธทำไมไม่ฟังอะไรเงี้ยก็
เออ
อืม
ก็งอนกันอะไรเงี้ย
ก็คือคนละสไตล์อะเนาะดูเหมือ่
ใช
เออ
นต่างกันในบางเรื่องแต่ก็บางเรื่องก็
ก็เมื่อกี้ตอนต้นรายการเขาบอกว่าเจนเนี่ยเขาบอกว่าแอนเนี่ยแข็งนอกแต่อ่อนใน
เหมือนกัน อ่าฮะ
อืมอืม
อืม
แต่เจนเนี่ยแข็งข้างในแต่อ่อนข้างนอก
อืมจริงๆเป็นคน
อืม
เขาจะต่างกันตรงนี้
ใจแข็งมาก
อืม
เขาจะแตกต่างกันตรงนี้
แอนจะใจอ่อน
ใช่
เออ
ค่ะข้างนอกนี่ดูเป็นแบบเก่งแบบปิ๊ดปิ๊ดอะไรแบบ
ใช่
เออปิ้ว
ฉันไม่ยอมอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆพอเอาจริงๆก็ก็เฮ้ย
เปรี้ยวๆ อือหือ
<laughs> ก็กลัวไม่ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆพี่
จริงเหรอ จริงเหรอแอน
จริง
จริง
เห็นแอนบอกว่าโห
ปี๊ดตลอดใช่ไหมปี๊ด
ขนาดพี่ยังต้องปรึกษาเขาเลยเขายังแบบว่าพี่หนุ่มโหมันจิ๊บจิ๊บอย่าสนใจ
ดุดุ ก็ ก็ดูแบบ แมนไม่แต่เราเป็นคนแมนไงนึกออกปะคือแบบ
เขา เขามีแง่คิดเขารู้คือเขาเป็นคน
อืม
รู้
รู้แต่ไม่ทำไม่ปฏิบัติ
รู้แต่ไม่ทำเออ
อื
อืม
ใช่
ม
แต่เจนนี่เขาก็ก็ถือว่ามีวิธีคิดที่ดีเขาเป็นคนมองโลกในแง่บวก
อืม
เวลาที่เขาจะมีความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สเปคของผู้ชายของเจนจะเป็นยังไงครับแอน
เออ
ยังไงคะแอน
เอ้ย
ที่ผ่านมา
จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดรู้เรื่องหน่อย
ที่ผ่านมาเหรอ
เป็นแนวแนวเดียวกันหมดไหมสเปค
ก็มัน ก็เกือบนะมีหลังๆก็เขวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หลุดคอนเซปต์ไปบ้างอย่างนี้เหรอ
มีหลุดบ้างจนเพื่อนแบบเฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่
เฮ้ยเอ๊ะ
อ่ะ
เขาค่อนข้างแบบมีมีแนวแนวแนวในการเลือกผู้ชายที่แบบเออก็คือ
ต้องต้องยังไงอ่ะต้องยังไง
ต้อง ยังไงอ่ะ
อันดับแรกเลยนุช
หน้าตาก่อนไหม
ตั้งต้องแบบพูดรู้เรื่องอ่ะไม่ใช่แบบโตแล้วต้องมีแบบทำงานทำการเออหน้าตาไม่ก็ต้องมีนิดๆเขาก็จะ
อ่าฮะ หน้าตาทีหลัง
เมื่อก่อนนี้ก็มาก่อนนะคะหน้าตา
มีแนวอ่ะ มาก่อนหน้าตานี่แบบโอ้โห
มาก่อน หน้าตามาทีหลัง
นี่แต่ละคนเดินมานี่โหโหโห
อ่า
อย่างนี้เลยนะเพื่อนจะแบบกรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็จะต้องเป็นคนที่แบบพูดจารู้เรื่องอ่ะพูดจารู้เรื่องแล้วก็แบบ
อืม
เนาะก็จริงๆอันนี้ชอบแบบคนพูดจารู้เรื่องแล้วก็แบบเซอร์ๆ
เออ
จริงเหรอนี่ชอบคนพูดจะรู้เรื่องเหรอ
นิดๆเออ ใช่
แต่ที่ผ่านๆมานี่พูดไม่รู้เรื่องทุกคนเลย
เออนี่ไงก็ถึงไม่ใช่ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รอดเพราะว่าจะไม่ไปในทางเดียวกัน
ช่วงหลุดหลุดคอนเซปต์เงี้ยเหรอ
ทำไมอย่างนี้ล่ะคะ
ต้องเป็นคนเอางานเอาการอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
อืม
แล้วของแอนก็เหมือนเดิมไหมเท่าที่เรารู้จักเขามาเนี่ย
เขา อืม ก็เหมือนเดิมเขาชอบคนเก่งเนาะแอนเขาชอบคนเก่งชอบคนทำงานชอบคนขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบคนทำงานขยันอะไรอย่างงี้
ครับ
ก็แล้วก็เอิ่มแต่อยากให้คนให้แอนได้คนที่มาดูแลแอนจริงๆแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีขยันเกินไปไม่มีเวลาดูแลนะ
อืมอืมอืม อืม
ไม่แต่เพราะว่าเพราะว่าเขาเขา
ไม่ดี
เขาสองคนก็เป็นผู้หญิงเก่งไงนุชใช่ไหมผู้หญิงเก่งก็ต้องต้องต้อง
อืม
กว่าจะดูแลเขาได้ก็ต้องเจอผู้ชายที่เก่งกว่าแต่ความจริง ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงวันยังค่ำเ
อืม
อืม
พราะว่าเรารู้ว่าสองคนนี้วันนี้เขาคบกันเนี่ยไม่ได้แค่ทำงานเฉพาะในวงการบันเทิงละเขายังทำอะไรด้วยกันอีกหลาย
อืม
ๆ อย่าง เช่นธุรกิจอื่น ๆ อีกใช่ไหมครับเจน
เออทำอะไรกันบ้าง
ก็ตอนนี้เจนเปิดร้านทำเล็บค่ะ
ค่ะ
ร้านทำเล็บเพราะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าไปนั่ง
ว่าที่ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าหญิงเนี่ยนะ
ชื่นใจอยู่ตรงนั้น
เราทุ่มเงินเลย
เห็นไหมเห็นไหมเราทุ่มเงินเลย
ในที่สุดก็เปิดร้านเป็นของตัวเอง
เปิด
เออ
โอ้โ
ร้านทำเล็บ
เลย ที่ไหนจ้า
หที่ไหนครับ
แล้วที่แมน
ที่ไหน
ที่ไหน
แมนชั่นเซเว่นตรงรัชดาสิบสี่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะชื่อร้าน Rose Apple ค่ะ
อืม
ไปได้
อยู่ข้างๆกันกับร้านของ
ไปพาพาสาวไป
อยู่อยู่ติดกันเหมือนจะทำอะไรต้องทำใกล้ๆกันตอนซื้อบ้านก็ซื้อบ้านหมู่บ้านอยู่ตรงข้ามกันคือ
แอน เออ ตรงข้ามกัน
จริงเหรอ
เดินไปก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยคือต้องอยู่ใกล้ๆกันเออ
โอ้โหไม่เบื่อกันเลย
ทำร้านก็จะต้องแบบทำใกล้ๆกันจะได้คอยสอดแนมดูซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยคน
แต่คนละแนว
คนละแนว
แอนทำร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะทำยากิโทริกับสาเกบาร์ค่ะเป็นแบบปิ้งๆ
ครับ
อ๋อ
ย่างๆแล้วก็มีพวกข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นพวกอะไรอย่างงี้
อันนี้ที่เพิ่งเปิดใช่ไหมเออเออ
ใช่อยู่แมนชั่นเซเว่นเหมือนกันค่ะ
ฮะ
ไปยังคะแถวนั้น
ก็คือว่าเป็น
ไปยังคะไป
ยังไม่ได้ไป
ไปหรือยังคะ
ทำเล็บลอง
แต่กำลังจะ
เดี๋ยวไป
ลอง
ไป
ทำเล็บแล้วก็ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ต้องพาสาวไปทำเล็บ
ต้องทำไปทำเล็บด้วยเหรอ
ใช
ผู้ชายทำได้ผู้ชายชอบคิดว่าทำเล็บไม่ได
่ ทำได้ ทำให้มันสะอาดค่ะ
้
เข้าไปนั่งข้างๆเนี่ยก็จะมีสาวสวยๆเยอะ
เออ
กลัวไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
ชื่นใจแล้ว
กลัวไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
<laughs>
<laughs>
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่สาม กินใจ
คราวนี้คงต้องถามบ้างว่าเจนคบกับแอนมาถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราประทับใจในตัวแอนเขาคืออะไรครับ
อืม ก็ ประทับใจในความจริงใจของเขาถึงแม้บางทีเขาจะปากไม่ค่อยดีไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา
เจน เจนเชื่อไหมพี่นุชกับพี่ยังไม่เคยพูดคำนี้กันเลยนะ
แอนชอบขัดใจเขาไงเรื่องของเรื่องอ่ะเออชอบขัดใจไงเลยไม่พอใจ
เอ อ ชอบขัดใจ
เจน
พวกเราก็ปากย่ำแย่กันขนาดนั้น
เจน เออพวกเราก็ปากกันย่ำแย่นะเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ยังคบกันมายี่สิบปีเลย
นี่เจนพูดออกรายการอย่างนี้เลย
เออ
ว่าประทับใจในความจริงใจของเขาถึงแม้ว่าเขาจะปากไม่ดี
ถึงแม้ว่าเขาจะปากไม่ดี จริงๆแต่ว่าแต่ว่า
ก็จริงๆอ่ะ
เหรอแบบยังไงชอบชอบ
เขาจะ เขาจะอยู่
ไม่
ชอบปากยังไงชอบจิกบ่น
เขาจะเหมือน
พูดตรงแล้วก็ชอบแบบไม่
พูดตรงแล้วบางทีพูดอะไรหักหานน้ำใจ
มาไม่
เออเออเหมือนเหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นแหละ
เราเลยอ่ะเหมือนเราเลยแต่เป็นคนจริงใจนะคนอย่างเงี้ยด
หักหานมาก แต่เป็นคนจริงใจแล้วเวลาที่
อ่
ี
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะป่วยนู่นนี่
า
อ่ะฮะ
นั่นอยู่ตลอดอยู่ตลอดไปพาไปโรงพยาบาลนี่นู่นนั่นทุกอย่างอะค่ะเอากับข้าวมาให้แม่ดูแลไปถึงแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจในความจริงใจของ
อืม อืม อื ม
เขาเป็นคนมีน้ำใจกับทุกๆคน
เขา ใช่มีน้ำใจค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราประทับใจในตัวแอน
อืม
ใช่ค่ะ
เขา
อ้าวแล้วต้องถามแอนบ้างว่าแล้วประทับใจอะไรในตัวเพื่อนคนนี้คะ
ครับ
ก็อย่างที่เจนบอกก็เขาเป็นคนที่จริงใจ คือต่อให้แบบไม่บางทีไม่ได้เจอกันแบบสองสามอาทิตย์แต่กลับมาก็แบบเขาก็ยังจะแบบเฮ้ยเพื่อนเป็นยังไงมาอัปเดตเรื่องในชีวิตอะไรคือทุกอย่างที่ออกมาจากปากเขาคือออกมาจากความเป็นห่วงคือเราก็เราก็รับรู้ได้มันมันเซนส์ได้ความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยบางที
อืม
ครับ
เราเจอคนแบบแป๊บๆเหมือนจะเป็นเพื่อนกันแต่มันมันต่อกันไม่ติดอะไรเงี้ยคือ
ครับ
อืม
ความจริงใจความความแบบเป็นเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ยคือความเป็นห่วงเขาก็จะมีความเป็นห่วงถึงบางทีไม่ค่อยแสดงออกมากเลยแต่ก็รู้ว่าลึกๆถ้าแบบเฮ้ยเจนเรามีปัญหาหรืออะไรเงี้ยคือนี่ก็จะเป็นคนแรกที่แบบเออมันจะแบบต้องอยู่ตรงนั้นให้เราแน่ๆอะไรเงี้ย
อืม อ่ะฮะ อ่าอ่า อืม แล้วเคยแบบเศร้าขนาดแบบว่าร้องห่มร้องไห้ให้กันไหมแบบคุยปรึกษาแบบอะไรอย่างเงี้ยเวลา
เคย
ก็มีนะเออ
hurt เวลาล้มเวลา
ม
มีโอ้ยมี
เจ็บ
ี
ช่วงหนึ่งแบบ hurt มากก็จะแบบไปรับเจนที่บ้านตอนเช้าไปนั่งเฝ้าที่
อยู่ตลอดใช่
เอ็ม ที วี ทำงานนั่งคุยกันในรถ
ไปลุยแบบเพื่อนเพื่อน hurt ใช่ไหมลุยลุยลุย
ไม่เออแบบอย่างเงี้ยมีมีเออแบบโห
เด็กๆอะค่ะพี่นุชแบบว่าโอ๊ยบูอะค่ะ
ใช่
อยู่ตลอด
อ่า
ช่วยค่ะช่วย
ช่วยกันจับมือกันร้องไห้ก็มีเออก็มีมีหมดทุกทุกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลุยตลอด อืม อืม
แต่ใครจะ hurt นานกว่ากันน่ะ
เออ
จริงเหรอไม่ใช่นี่เหรอ
ก็เขาใจอ่อนไง
ไม่นี่เขาแบบถ้าถ้าบอกว่า no ก็คือ no เลยนะแบบอย่ามายุ่งกับฉัน
ใจเขาแข็ง เออเด็ดเดี่ยวกว่าใช่ไหม
โอ
โอ้เขาจะค่อน้ข้างแบบมีความเด็ดเดี่ยวตรงนั้น
อืมอืม
ฮะ
อืม
ก็ก็อย่างที่เรารู้นะฮะแต่ละคนก็ประทับใจซึ่งกันและกันแต่เมื่อกี้พี่หนุ่มลืมถามไปหน่อยเขาบอกว่าทะเลาะกันบ่อยเหมือนกันแล้วก็ถึงบางทีปรึกษานู่นปรึกษานี่กลายเป็นทะเลาะกันแต่เวลาทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันนานที่สุดเนี่ยกี่วันนะ
โกรธกันนาน
ไม่คุยกันอ่ะ
อุ๊ยเคยไม่เคยงอนกันนานสุดเป็นเดือนนะตอนที่ตอนที่ตอนนั้นเขาเตือนเตือนเราไม่ฟังคือแบบเหมือนโอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องทำไมแบบพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เขาเขาก็แบบ
เออ
ขัดใจเขา
งอน เออขัดใจไงเขาเราก็งอนเขาเขาก็งอนเราก็กลายเป็นแบบไม่คุยกันจนตอนหลังมันไม่ไหวไงมันก็แบบเหมือนมัน
เออ แล้วใครเริ่มก่อนใครง้อก่อน
กี่เดือนกี่เดือนกี่วันกี่เดือน
ก็เรางอเป็นเดือนก็ไม่ไม่นานมากประมาณเดือนคือก็คือหายอะหายออกจากชีวิตไม่เจอไม่ได้โทรคุยกันงอนแล้วก็แบบ
ไม่เจอกันเลย อ๋อ
มีวันหนึ่งก็ไปแบบชอบเข้าร้านหนังสือเป็นคนที่ชอบอยู่ในร้านหนังสือชอบอ่านหนังสือชอบซื้อหนังสือวันหนึ่งก็ไปเดินแล้วก็เห็นหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับแบบมิตรภาพของความเป็นเพื่อนเขียนว่าแบบเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบอยากจะขอโทษเพื่อนแต่ไม่รู้จะขอโทษยังไงอะไรเงี้ยด้วยความที่เราก็แบบ
อ๋อ
ฉันไม่ขอโทษก่อนหรอกเว้ยอะไรเงี้ยเออก็เล่ยแบบ
อา
บอกบอก
เออไปก็แบบไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาแล้วก็แบบเออให้หนังสืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วกลับบ้านแล้วไอ้นี่ก็แบบเออค่อยโทรมาตอนหลังว่าแบบเออ
เออ เออ
อ่าฮะ
เราก็อยากกดกันเลยงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออก็เป็นวิธีง้อที่น่ารักดีเนาะ
เออเป็นง้อเพราะนี่เขาอ่าน
อืม
อืม
ชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน
ใช
เออใช่
เวลาไปกอง
่
ใช่
เขาพกหนังสือ
แล้วเป็นเพื่อนกันมาเจ็ดหกเจ็ดปีนี่มีอะไรเป็นห่วงกันไหมคะแบบ แอนมีอะไรเป็นห่วงเจนอยากเตือนอยากบอกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ก็จะมีเรื่องเรื่องเขาขับรถนี่แหละจะเป็นคนที่ขับรถแบบน่ากลัวมากเป็นคนที่ขับรถแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีนั่งรถไปก็จะแบบเปิดเพลงดัง
เหรอ ขนาดหลงทางก็ก็ยังมั่นใจที่จะขับรถเร็ว
ลงทางโกะ เออ แล้วก็แบบเรื่อง
ไปเรื่อย
เรื่องสุขภาพนี่สำคัญมากเพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่ดื้อมากเวลาไม่สบายก็จะไม่ยอมหาหมอจะต้องรอเคยไป
เออ
กลัว
ที่บ้านถึงขั้นแบบนอนไปที่บ้านแล้วนอนหงิกเอาหัวคว่ำลงจากโซฟาอย่างเงี้ย
ๆเพราะอะไรอ่ะ
คือไม่อยากไปเดี๋ยวหายกินยาเดี๋ยวก็หายกลัวเข็มเคยพาไปฉีดยาคือไม่
กลัวเข็ม
ค่ะ
สบายมาก พาไปหาหมอตัวนี่สั่นเลยนะ
อ่า
พอจะเข้าห้องหมอปากนี่ม่วงเขียวซีดคือกลัวเข็มมากอะ่ะคือจะเป็นลมคาเข็มหมอให้ได้จริง
จริงป่ะ
ๆ คือต้องลากไปไปโรงพยาบาล
อันตรายนะ
จริง
ถึงจะยอมไป
เพราะอะไรเจนกลัว
กลัวเข็มกลัวเข็มไม่
กลัวมากกลัว
ไม่ก็กินยาทานก็ได้นี่
ชอบไม่ชอบเลย
เออ
มันไม่หายอะค่ะมันไม่หายมันกินไปแล้วไม่หาย
มันไม่หาย แล้วก็ชอบ ชอบมีความคิดว่าแบบการกินยามันเป็น chemical เขาจะมีความคิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวร่างกายจะนั่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวร่างกายจะหายเอง
เดี๋ยวร่างกายจะปรับสมดุลถ้ากินชากินใบไม้
โอ้ยเจ้าคุณย่า
ก็มีความคิดแบบ
กินกิน
เดี๋ยว
นี้
ยาไอ้นี่ไหมยาหม้อแบบสมุนไพรอย่างงี้
จะหายเอง
จะดื้อเรื่องเรื่องเรื่องแบบ
อย่างนี้
ฮะ
อ่า
ใช
สุขภาพตัวเอง่ที่แบบเป็นค่อนข้างอ่อนแอนิด
ฮะ
คือถ้าไม่ได้แอนเนี่ยคืออาจจะป่วยหนักไปแล้ว
นึง ป่วยเพราะว่าแม่สั่งให้ไปหาหมอตัวเองก็ยังไม่ไปคือแอนนี่ต้องแบบขับรถไปที่บ้านแล้วแบบเจนลุกขึ้นไปไอ้นี่ก็เออเดี๋ยวก็หายเพื่อนเดี๋ยวก็หายแบบมันไม่ใช่แล้วนอนคว่ำหัวขนาดนี้มันหนักมากเลยอย่างเงี้ยเออ
เออ
อืมแล้วเจนล่ะครับห่วงอะไรแอนบ้าง
จริงๆแล้วแอนเขาเป็นคนเก่งเขาทำนู่นทำนี่ได้ตลอดเวลาคือห่วงก็คือห่วงห่วงเรื่องอยากให้อยากให้เขา มีคนที่มาดูแลดีๆเพราะว่าเพื่อนเราเป็นคนดีเพื่อนเราเป็นเป็นคนที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้คนที่เข้ามาในชีวิตเขาเป็นคนที่ดีเราจะได้ไม่ต้องห่วง
เนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้วน่ารักมากเราก็อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยพูดถึงนิยามของคำว่าเพื่อนเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ดูอยู่ก็อาจจะได้อะไรไปคิดเพราะว่าการเป็นเพื่อนผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงจุกจิกเนอะ
อืม ใช
แล้วก็มี่รายละเอียด
อืม
มันแตกต่างกับเพื่อนผู้ชายพี่ก็มีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ย
มันยุกยิกมาก
เออเออ
ใช่ไหมมันก็มีความจุกจิกแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันรักกันมันก็จะรักกันแบบเป็นเหมือนพี่น้องเป็นเหมือนเพื่อนตายแทนทุกสิ่ง
ใช่
อ่า
เนี่ย
ก็
อืม
มีอยากจะพูดไหมคะกับคำว่าเพื่อน
จริงๆคำว่าเพื่อนเนี่ยแอนมองว่าความจริงใจแล้วก็แล้วก็ความซื่อสัตย์อะมันในในในทุกในทุก relationship ความสองอย่างเนี้ยมันต้องมาแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเองคือหนึ่งไม่เราไม่มีความลับเราไม่เคยปิดบังอะไรกันแล้วก็เรามีความจริงใจให้กันมันก็จะพา
ครับ ครับ ครับ
relationship ของเราไปแบบได้เรื่อยๆ
ครับ
มันไม่มีอะไรมันไม่ซับซ้อนอย่าไปทำให้มีเงื่อนไขอย่าไปซับซ้อนมาก มันก็จะทำให้เราแบบไปด้วยกันได้
อืม อืม
อืม
อืมคำว่าเพื่อนเนี่ยคงจะบอกไปแล้วว่ามีความหมายที่สำคัญนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากนะฮะแต่คราวนี้เนี่ย
ใช่
การที่จะเป็นเพื่อนกันได้ยาวนานขนาดเนี้ย
อืม
มันต้องมีอะไร หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบรวม
อืม
นะครับเจนคิดว่าต้องมีอะไรบ้าง
ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ
อืม
อืมอันนี้สำคัญ
คะอันนี้สำคัญมากให้อภัยมีความใจกว้างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คอยช่วยเหลืออืมเจนว่าก็น่าจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนมันยืดยาวยิ่งขึ้นได้
อืม
อืมอ่าก็ต้องต้องถามแอนบ้างเคล็ดลับที่ทำให้คบกันยาวนานนะคะสำหรับเพื่อนต้อง
ครับ
อือฮึ
มีอะไร
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ก็เออก็ก็ความจริงใจเนี่ยแหละเออความ
คล้ายๆกัน อืม
อืม
จริงใจแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
อืม
รู้จักให้อภัยอย่างที่เจนพูดก็จริงไม่ใช่แบบพอโกรธกันก็ต้องเคลียร์กันให้จบ แล้วก็อย่ามาค้างคาใจอย่ามาแบบคุยกันเลยไม่ใช่แบบปล่อยต่างคนต่างเมื่อไหร่เธอจะมาง้อฉันเมื่อไหร่เธอจะมาอะไรอย่างเงี้ยคือมีอะไรไม่ไม่พอใจไม่ไม่ชอบตรงไหนก็พูดกันตรงๆไปเลย
คุยกัน หรือถ้าไม่เคลียร์เข้าไปร้านหนังสือเลย
เออไปหาซื้อ
เข้า
แล้ว
หนังสืออะไรอย่าง
ร้านหนังสือเลย
แล้วยื่นให้เลย
เงี้ย ใช่
จะได้จบจบกันไปเลย
อืมเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอยู่กับเราตลอดผู้ชายมาเดี๋ยวมันก็ไปแต่เพื่อนเนี่ย
เอ อจริง
อยู่
จริงเข้ามาแล้วไปแล้วเป็นคนอื่นเลยไม่ได้เป็นคนที่แบบอยู่ในชีวิตเราแล้ว
ไม่ว่าจะยังไงไปเออ ใช่ เออ แต่เพื่อนเนี่ยมันเป็นแบบถ้าเป็นเพื่อน ใช้คำว่าเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็เป็นเพื่อนกันไปจนถึงวันตายอ่ะ
อืม
มัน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 ทิ้งกันไม่ได้อ่ะ
ครับ ครับ
ฉันไม่สามารถเจนเราเลิกกันนะอย่างเงี้ยมันไม่ได้
อืม
ไม่ได้ก็จะแบบฉันไม่เลิกเงี้ยมันมี
<laughs> ไม่ได้เราเลิกกันนะ <laughs>
ฮะ
สิทธิ์ไง
แล้วเคยคิดไหมครับว่าวันใดวันหนึ่งจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ได้เจอกัน
อืม
ไม่นะ
ไม่ได้คิดเลย
เมื่อ
ไม่คิดเลย
ค่ะ
ถึงเวลาหนึ่งแล้วเคยคิดไหม
ไม่ได้คิด
อย่างเช่นอย่างเช่นหมายถึงว่าถ้าสมมติแต่งงานไปมี
ก็
เออเพราะ
ครอบครัวมีลูกมีอะไร
ไม่
ใช่
ก็เหมือนจะเจอกันน้อยลง
อุ้ยให้เลี้ยงเลย
อืม
ให้มาเลี้ยง
<laughs> ให้เลี้ยง
<laughs>
เลย
เลย
เออเคยคิดว่าอยากซื้อบ้านแบบใกล้ๆกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแบบไปต่างจังหวัดหรือไปไปซื้อที่ที่แบบพ่อแม่เราอยู่ใกล้กันเราอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยเออ
อืม อื ม อืม อืม
แต่มันก็ต้องมองด้วยความเข้าใจเนอะวันหนึ่งเขาแต่งงานไปเขาก็ต้องไปทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัวเขามากขึ้นอะไร
ฮะ
อืม
เงี้ยเราจะมานั่งงอนแล้วแบบว่าเพื่อนไม่ยอมมาหาอะไรเงี้ยมันก็ดูตลกอะค่ะเราก็ต้องเข้าใจว่าเอ้ยเขามีครอบครัวไปแล้วอืม
อ่า เขาก็มีครอบครัว
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะแต่คงความเป็นเพื่อนคงยังอยู่อาจจะเจอน้อยลงแต่ยังไงยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมอยู่ดี
อืม
ครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงนางเอกสมมติว่าให้พี่หนุ่มพูดถึงพี่นุช พี่หนุ่มก็จะบอกว่ามีความรู้สึกของเขาเป็นนางเอกยอดนิยม เราก็จะพูดถึงเขาด้วยความรู้สึกอะไรอย่างนี้นะครับสมมุติอยากจะให้เจนพูดถึงนางเอกยอดนิยม
อืม
คุณแอนอลิชา
อืม
ค่ะ
อยากจะให้บอกนิยามของเขาอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าเราจะพูดถึงเพื่อนรักของเราคนนี้
เออ
นิยามตัวตนของเขา
ใช่
นิยามตัวตนของเขาใช่ไหมคะ
เออ
ว่าแอนอลิชาคนนี้คือ
แอนอลิชาปากตรงกับใจ
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนเป็นคนสัญญาณไม่
ฝากตรงกับใจจริง
เออ
เคยไม่เคยตกค่ะ
ๆจริงๆจริงๆเพราะโทรไปเชิญก็คำเดียวเลยเขาก็บอกเขาตั้งแต่วันวันนั้นเนี่ยที่เจอพอโทรไปเรียนเชิญเขามาใน
ชัดเจนตลอด
ค่ะ
รายการเราก็คำเดียวจริงๆน้องก็ยังเหมือนเดิมแอร์ล่ะครับ
อืมเยี่ยม แอน
กับ
เจนสุดา
นางเอกสาวสวยเจนสุดา
เจนสุดาปานโตเป็นผู้หญิงเอ่มจริงจัง
ครับ